ทำอะไรลูก
ทำ
ซ่อมอะไรอะคะ
เชื่อม
ซ่อมของเล่นเหรอ
ก็ไม่มีของ
ไหนมันได้ไหมคะนั่นอะ ได้ไหม ได้ไหมลูก เอาไหนลองลุกขึ้นมาดิ
ฮะ ฮะ ฮะนี่อยากไปดูจริงๆอันนี้จับคุณได้แล้ว
จับกุลไม่ได้มือสกปรกเดี๋ยวเราไปล้างมือก่อนนะ มาเอากุลมาให้คุณแม่เดี๋ยว
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ บ๊ายบายคุณยายก่อน
บ๊ายบายคุณยาย
จุ๊บด้วย
จุ๊บ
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 จุ๊บโอเค